ไม่เหมือนเดิมแต่ดีกว่าเดิม Hoka Speedgoat ห้า รู้ไว้ก่อนเสียตังค์วันนี้นะผมอยู่กับเจ้านี่เลย Hoka Speedgoat ห้า รองเท้าวิ่งเทรลขวัญใจมหาชน ซึ่งครั้งนี้ต้องบอกว่าเขากลับมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครับโดย ปรับเปลี่ยนเพื่อเป็นรองเท้า Technical Trail มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเนี่ยยังปรับให้มีน้ำหนักที่ Lightweight เบาลงกว่าเดิมนะครับผม และที่สำคัญยังคงความเกาะยึดแน่นเช่นเดิมพร้อมพาเราไปตะกุยทุกสภาพพื้นผิวในสนามวิ่งเทรลนั่นเองนะครับผม และเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะว่า สาม ข้อที่ต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Hoka Speedgoat ห้า เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สเปคกันก่อนครับ เริ่มจากผู้ชายเนี่ย Stack Height ส้นเท้าอยู่ที่ สามสิบสามมิลลิเมตรหน้าเท้า ยี่สิบเก้ามิลลิเมตร drop สี่มิลลิเมตรนั่นเองครับ น้ำหนักไซส์ เก้า ยู เอส หนักอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม ในส่วนของผู้หญิง Stack Height ส้นเท้าอยู่ที่ สามสิบเอ็ดมิลลิเมตรหน้าเท้า ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตร drop สี่มิลลิเมตรเช่นกัน น้ำหนักไซส์ แปด ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง กรัม ในส่วนของ Upper นะครับ Upper ใช้เป็น Jacquard Mesh แบบ สอง ชั้น และก็เป็นผ้าแบบ Recycle สวมใส่สบายมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ แต่ยังคงความกระชับเท้าอยู่ นอกจากนี้เนี่ยบริเวณลิ้นรองเท้าถูกออกแบบมาให้สั้นลงจากรุ่นก่อนนะผมเพื่อลดการเสียดสีบริเวณข้อเท้าด้านหน้านั่นเอง Protective Toe Rand มีแผ่นยางเพื่อป้องกันเท้าแบบบาง ช่วยป้องกันเท้าไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บจากการเตะหินแล้วก็กิ่งไม้นั่นเอง Midsole นะผมใช้เป็น ซี เอ็ม อี วี เอ Midsole พื้นโฟมวัสดุเดียวกับรุ่น Evo Speedgoat เป็นพื้นโฟมวัสดุ อี วี เอ ผสมที่มีความนุ่มเด้งและมีน้ำหนักที่เบาขึ้น แต่ยังมีการรองรับแรงกระแทกได้ดี และยังคงความเป็น Rocker Midsole แบบ Lace State Metal Rocker โดยพื้นรองเท้าเนี่ยจะโค้ง ในจุดนี้เนี่ยจะช่วยทำให้รอบขาไหล smooth ได้ในทุกสภาพพื้นผิวนั่นเอง ในส่วนของ Outsole นะครับ Outsole เนี่ยยังคงมาพร้อมกับพื้น Vibram Mega Grip นะครับที่มีความสูงดอกยางอยู่ที่ ห้ามิลลิเมตรนั่นเอง แต่สิ่งที่พิเศษคือตัวดอกยางเนี่ยจะออกแบบมาให้มีปุ่มหนามเล็กๆ รอบดอกยาง ซึ่งทาง Hoka เรียกเทคโนโลยีนี้ว่า traction lug นั่นเอง ตัว traction lug เนี่ยทำหน้าที่เพิ่มพื้นผิวสัมผัสให้กับตัวดอกยางทำให้ดอกยางเนี่ยสามารถเกาะแล้วก็ตะกุยพื้นดินได้ดีกว่าเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย และนี่นะคือ สาม ข้อที่ต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Hoka Speedgoat ห้า ข้อที่ หนึ่ง พื้นโฟมใหม่ที่ firm ขึ้นแต่ไม่กระด้างมีความนุ่มติดมาช่วยให้การเร่งทำความเร็วเนี่ยดีขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้น เหมาะกับชื่อ Speedgoat ข้อที่ สอง Toe Box กว้างขึ้นแล้วก็ยาวกว่าเดิมเล็กน้อย ประกอบกับผ้าที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นทำให้สวมใส่และรู้สึกสบาย ไม่บีบเท้ามากเหมือนรุ่นก่อน และไม่ถึงกับใหญ่ขึ้นจนต้องลดไซส์ ข้อที่ สาม พื้น midsole เนี่ยออกแบบมาดูมีมิติ ดีไซน์ออกมาได้ดูโฉบเฉี่ยว สวมใส่แล้วจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าดูดีขึ้นอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ สาม ข้อที่ต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Speedgoat ห้า นั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถซื้อกับเราได้ที่ Runnercart นะครับซึ่งอยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบสอง นะครับหรือว่าสามารถช้อปปิ้งทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับผมส่งฟรีเปลี่ยนไซส์ฟรีไม่พอใจสินค้ายินดีคืนเงินครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ